ค่ะเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงเลยนะคะสำหรับวงหมอลำซิ่งโตเกียวลำซิ่งของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเพราะว่าเพิ่งตั้งวงได้ไม่กี่เดือนเองนะคะเรียกได้ว่ามีการจ้างงานนี่คือข้ามปีกันเลยทีเดียวนะคะเรียกได้ว่าคิวงานนี่ต่อคิวกันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะนอกจากนั้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยังมองการไกลอีกนะคะยังส่งให้คุณครูจูนี่เนี่ยไปเป็นลูกศิษย์ ครูวัชราพรอีกด้วยค่ะทุกคนเพื่อไปเรียนร้องรำเพิ่มเติมอีกนะคะเรียกได้ว่าการเรียนไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็เรียนจนเก่งเรียนจนโอ้โห จะดันครูจูนี่ให้เป็นสาวหมอลำซิ่งแนวหน้าเลยเลยค่ะ ซึ่ง FC นะคะแล้วก็ คนที่จ้างงานแล้วก็เจ้าภาพเนี่ยก็ต่างปฏิเสธไม่ได้นะคะทุกคนว่าโอ้โหศิลปินของโตเกียวลำซิ่งนี่เรียกได้ว่างานคุณภาพจริงๆศิลปินของ โตเกียวนี่มีแต่คนหน้าตาดีๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะโตเกียวลำซิ่งเนี่ยก็จะมีผู้นำทีมงานนะคะซึ่งเสียงดีแล้วก็การันตีด้วยความสามารถแล้วก็ประสบการณ์นะทุกคนนะ ครูจูนี่และน้ำอูนนะคะทุกคนน้องน้ำอูนนี่คือแสดงบนเวทีนี่โอ้โห ร้องเพลง หมอลำนี่คือแบบว่าเรียกได้ว่าเมดเล่ยาวไปยาวไปเลยค่ะเรียกได้ว่าเรียกคนดูหน้าเวทีได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ค่ะพี่น้องละบัดนี้เจ้าภาพนะคะเจ้าภาพอยู่จังหวัดใดจังหวัดใดก็อยากจ้างได้บัดนี้พี่น้องโตเกียวลำซิ่งนี่เพราะว่า ราคามันก็บ่แพงพี่น้องแล้วมันก็คุ้มค่านำพี่น้องแล้วมันแสดงแบบว่า5 ชั่วโมงพี่น้องเอ้ยมันแสดงจนถึงเงินตี 2เลยนะคะพี่น้องเรียกได้ว่าคุ้มมากๆค่ะ เจ้าภาพติดต่อมารัวๆๆๆเลยค่ะพี่น้องรอเซ็นสัญญารอเอียงต่างๆคือแต่ว่าถ้าเป็นโตเกียวลำซิ่งนี่ คือในการเซ็นสัญญานี่มันต้องไปเซ็นสัญญาที่ เขาจะตกลงกันว่าจะเซ็นสัญญาที่ไหนจะไปเซ็นสัญญาบ้านเจ้าภาพบ่หรือว่าเจ้าภาพจะมาที่ ทางบริษัทมาหาทางบริษัทจังซี่นะพี่น้องเพราะว่าอีหยังเพราะว่าโตเกียวลำซิ่งมันเป็น เวทีแล้วมันก็แบบเวทีใหญ่นะพี่น้องมันต้องมีการเซ็นสัญญาสินะมันบ่คือจังโตเกียวมิวสิกคอนเสิร์ตเด้เหมือนโตเกียวมิวสิกคอนเสิร์ตนี่สมมุติว่าเขาเจ้าตกลงสิเอาไปลงผับนั่นผับนี่แล้วเขาเจ้าโทรมาแล้วเขาเจ้าว่า confirm เขาเจ้าก็แบบเหมือนโอนเงินมามัดจำสินะจ๊ะพี่น้องก็ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าหนูก็เห็นผู้จัดการโบสนี่ก็เดินสายเซ็นสัญญาอยู่เด้จ้ะ แล้วก็ถ้าหม่องใดพี่หนุ่มลาวไปเซ็นสัญญาได้ลาวก็ไปจั่งซี้นะเนาะจ้ะพี่น้อง ปังคักอีหลีนะคะ โอเค เดี๋ยวมีข่าวล่าข่าวมาแรงข่าวกระแสอะไร เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังอีกนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาชมคลิปวิดีโอที่เพจ MADAM เจี๊ยบเด้อ สวัสดีค่ะ